แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาในป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ <coughs> ตัวนี้เป็นรอก Shimano Custom สามพัน นะครับ Shimano Custom สามพัน นะเบอร์ สามพัน นะนะครับนะสภาพเป็นรอกเบรกท้าย สภาพมีริ้วรอยเลยแหละนะเป็นรอกเบรกท้ายนะครับผมนะฟังเสียง ยังไง ชอบชอบ Shimano เบรกท้ายมากๆเลยนะ เสียงมันเพราะมากนะครับ หมุนเดินหน้าเงียบกริบนี่เงียบกริบเลยนะครับ แขนเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับ เปลี่ยนซ้ายขวาได้นะ เวลาจะพับแขนเนี่ยต้องหมุนตรงนี้นะนี่นะรุ่นนี้นะครับพับแขนต้องหมุนตรงนี้นี่เห็นไหมแบบนี้นะครับพวกนี้มันต้องรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อถอดน็อตนะครับ เปลี่ยนมันเป็นแกนนะไม่น่าจะเกี่ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ อันนี้ครับเป็นหัวน็อตเห็นไหมอยู่ตรงนี้นะนะครับ รุ่นนี้เป็นแกนนะครับ เป็นแกนนะครับ เดี๋ยวมาดูสีของตัวรอกนะครับนะ spool เป็นกาไฟนะครับ เป็นกาไฟนะครับ ดูเบรกนิดนึง โอ้ แน่นแน่นแน่นเบรกแน่นเบรกแน่นใช้ได้เลยนะครับ เบรกแน่นใช้ได้เลยนะฮะนี่เปิดปิดนะครับ มีเสียงคลิกเสียงอยู่นะ เห็นไหมครับนะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของสีเห็นไหมครับ สีเนี่ยก็จะมีริ้วรอยนะนี่นี่ตามกาดเห็นไหมนี่อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมครับ มีรอยถลอกนะครับนะ Made in Japan แน่นอนนะครับ ทรงนี้ Japan แน่นอนนะครับ นี่ขาขาจะมีพวกคราบน้ำทะเลกัดอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่นะครับผมนะนะครับเปิดหน้ารอก สปริงดีนะครับหมุน ลื่นๆเลยนะครับ ลื่นๆเลยนะสนใจก็จัดไปในราคาไม่แพงตัวนี้เบรกท้ายนะครับ เล่นพวกเอ่องานหน้าดินนะครับนะปลานิลปลาเก็ตอะไรพวกนี้นะนะครับแจ๋วจัดนะครับแจ๋วจัดนะสวยๆเลยนะครับถ้าไปตีเหยื่อปลอมก็ได้นะถามว่าตีเหยื่อปลอมได้ไหมตีได้ครับแต่ body มันเป็นอลูมิเนียมนะมันค่อนข้างหนักครับ body มันเป็นโลหะนะครับมันจะหนักนิดนึงนะครับนะ spool เป็นกาไฟ body เป็นโลหะนะครับมันจะหนักนิดนึงนะครับนะนะครับ tag เถิกอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดเลยนะครับ